สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางจงรัก เขื่อนคำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนแจ้คอนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 3 อายุ 35 ปี อายุราชการ 10 ปี ปฏิบัติการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 วิชาประวัติศาสตร์ และสอนซ่อมเสริมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือ รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนนักเรียนที่สอน 47 คน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานอื่นๆ ได้แก่ งานวิชาการ รับผิดชอบงานการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ งานการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานโครงการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC งานการเงินและพัสดุ รับผิดชอบเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน งานบริหารทั่วไป รับผิดชอบงานปฏิคม งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูเวรประจำวันพุธ ครูเวรรักษาสถานที่ราชการ กรรมการหอพักนอนนักเรียน ครูเวรดูแลนักเรียนพักนอน ครูเวรรับส่งนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 ห้องเรียนเคลื่อนที่บ้านห้วยวาด โรงเรียนแจ้คอนวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งผึ้ง อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความหลากหลายชาติพันธุ์ ได้แก่ ชนพื้นเมือง ชนเผ่าลาหู่ ชนเผ่าปกากยอ รวมไปถึงชนชาติพม่าที่ติดตามผู้ปกครองเข้ามาในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน โรงเรียนแจ้คอนวิทยา เป็นโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งมีนักเรียนในเขตพื้นที่บริการของตำบลทุ่งผึ้ง จำนวน 6 หมู่บ้าน คือ บ้านทุ่งผึ้ง บ้านแจ้คอน บ้านหัวฝาย บ้านทุ่งฮ้าง บ้านช่อฟ้า และบ้านใหม่สามัคคี หรือบ้านห้วยวาด ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 199 คน มีครูและบุคลากรทั้งหมด 23 คน บริหารงานโดย นายถาวร เกษณา ผู้อำนวยการโรงเรียนแจ้คอนวิทยา จากความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ วัฒนธรรม ภาษา และความแตกต่างระหว่างบุคคล ความถนัด ความสามารถของนักเรียนที่แตกต่างกัน ฐานะครอบครัวที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดความยากลำบากในการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ คือ นักเรียนไม่กล้าแสดงออก ไม่มั่นใจในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของตนเอง ทำให้ขาดทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ได้แก่ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร และสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ ทักษะการเชื่อมโยง ทักษะการให้เหตุผล และทักษะการคิดสร้างสรรค์ และขาดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม คิดสร้างสรรค์ ใส่ใจนวัตกรรม มีวิจารณญาณ แก้ปัญหาเป็น สื่อสารดี ทักษะสารสนเทศ และทักษะชีวิตและอาชีพ มีความยืดหยุ่น รู้จักปรับตัว ริเริ่มสิ่งใหม่ ใส่ใจดูแลตัวเอง ดิฉันจึงอยากริเริ่มพัฒนาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียน โรงเรียนแจ้คอนวิทยา ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study เป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และวิธีการแบบเปิด Open Approach เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนครั้งแรกในปีพ.ศ. 2561 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เจนสมุทรแสงพันธ์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาจารย์ ดร.พิมพกาอินทรส และอาจารย์ ดร.ชนิกาเสนาวงศา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในการใช้นวัตกรรม มาให้ความรู้ หลักการ คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษา คอยช่วยเหลือ และสนับสนุนการใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach ในโรงเรียน การจัดตั้งกลุ่มศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ในปีการศึกษา 2565 มีกลุ่มศึกษาชั้นเรียนอยู่ 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มประถมต้น กลุ่มประถมปลาย และกลุ่มมัธยมต้น ซึ่งดิฉันอยู่กลุ่มประถมปลาย ดิฉันได้รับการอบรมความรู้แนวทางการใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการสอนแบบเปิด Open Approach เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน และได้รับโอกาสให้เป็นครูผู้สอน สาธิตการสอน โดยวิธีการแบบเปิด Open Approach ในระดับต่างๆ เช่น ระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคเหนือ ที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และระดับชาติ ในงานประชุมวิชาการด้านคณิตศาสตร์ศึกษา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ดิฉันจึงมีความเชื่อมั่น และเลือกใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach ในการริเริ่มพัฒนาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียน โดยวิธีการสอนแบบเปิด Open Approach เป็นวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้นักเรียนแก้ปัญหา สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สถานการณ์ปัญหาปลายเปิด บริบทโลกจริง และการคาดการณ์แนวคิดนักเรียนก่อนการจัดการเรียนรู้ นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนในหนึ่งวงรอบประกอบด้วย 3 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นการร่วมสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นสอนหรือร่วมสังเกตชั้นเรียน และขั้นการร่วมสะท้อนผลชั้นเรียน โดยในขั้นสอนหรือร่วมสังเกตชั้นเรียน จะจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการแบบเปิด 4 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นนำเสนอสถานการณ์ปัญหาปลายเปิด ขั้นการเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียน ขั้นอภิปรายและเปรียบเทียบ ร่วมกันทั้งชั้นเรียน และขั้นสรุปโดยการเชื่อมโยงแนวคิดของนักเรียนที่ปรากฏขึ้นในชั้นเรียน การใช้วิธีการแบบเปิด Open Approach เป็นวิธีการใหม่ที่แสดงให้เห็นถึงการริเริ่มออกแบบโครงสร้างกิจกรรมหรือสื่อการเรียนใหม่ๆในบทเรียน โดยการใช้กิจกรรมในหนังสือเรียนญี่ปุ่นที่เป็นปัญหาปลายเปิด ออกแบบการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยคำนึงถึงบริบทโลกจริงของนักเรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ เชื่อมโยงจากบริบทโลกจริง โลกกึ่งคณิตศาสตร์ สู่โลกทางคณิตศาสตร์ที่เป็นสัญลักษณ์และจำนวน ทำให้ผู้เรียนสร้างความรู้หรือประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้และแก้ปัญหาด้วยตนเอง สามารถกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ตั้งแต่ขั้นแรก ขั้นนำเสนอสถานการณ์ปัญหาปลายเปิด ที่ใช้บริบทโลกจริงของนักเรียน ให้นักเรียนรู้สึกว่าเป็นปัญหาของนักเรียนที่อยากแก้ จนถึงขั้นสรุปสุดท้าย พัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญให้กับผู้เรียน โดยการแก้ปัญหาด้วยตนเอง จากสถานการณ์ปัญหาใหม่ๆ และฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนปรับปรุงการเรียนรู้ ในขั้นนำเสนอและอภิปรายทั้งชั้นเรียน โดยการให้ข้อมูลสะท้อนกลับทั้งจากตนเอง เพื่อนและครู สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้นักเรียนรู้สึกอิสระ ในการคิดแก้ปัญหาและเรียนรู้ร่วมกับเพื่อน โดยครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ไม่แทรกแซงการคิดการแก้ปัญหาของนักเรียน ผู้เรียนกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง โดยนักเรียนสามารถตั้งเป้าหมายในการแก้ไขปัญหา ลงมือแก้ปัญหาด้วยตนเอง ประเมินผลงานตนเอง และถูกเพื่อนประเมินผลงานร่วมด้วย และสรุปความรู้จากแนวคิดของตนเองและเพื่อนที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ทั้งหมดจึงเป็นปัญหาและแรงบันดาลใจ ในการริเริ่มพัฒนานักเรียน และชั้นเรียนคณิตศาสตร์ของดิฉันสำหรับคลิปการสอนที่จะนำเสนอในลำดับต่อไป ที่ดิฉันคิดว่าดีที่สุดที่สามารถจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ได้ตามสภาพแวดล้อม บริบทโรงเรียน และบริบทของผู้เรียนในตอนนี้ คือคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้เรื่องทศนิยม เรื่องการคูณทศนิยม ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมในลำดับต่อไป ขอบคุณค่ะ